แล้วเราก็มองเห็นทางโลกไม่ไร้แสงสว่าง มีคนช่วยนำทางอาหา ใจบอกตัวไม่ต้องกลัวเกิดเป็นคนชีวิตต้องสู้ สู้จนยิบตาดู ให้ดี จะมองแต่โลกในแง่ดีเพื่อชีวิตที่ดียิ่งกว่าที่ผ่านมายังทำให้เราแกร่งแข็ง สักวันชะตาต้องหมุนเวียนเปลี่ยนแปรผันทุกลมคลี่คลายและฝันที่เราฝันไปจะกลายเป็นจริง
ชีวิตโอเค โอสถสภาขอร่วมเป็นหนึ่งพลัง ร่วมใจมอบ 50 ล้านบาท ช่วยผู้ประสบภัยเพื่อชีวิตที่ดียิ่งกว่า